โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคน เติม 620 เพชรโดยจ่ายแค่ 35 บาทนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ นี่นะ เป็นจ่าย 35 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ลูกค้าปัจจุบันก็เป็นโค้ดด้านขวามือนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนลูกค้าใหม่นะครับได้ 650 เพชรนะครับ ก็โค้ดก็จะเป็นนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโค้ดให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับโค้ดนะ เราก็ก๊อปโค้ดไปเลยนะครับทุกคน ก็ห่างหายไปนานนะครับ กับการเติม AirPay นะ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้ยังไงผมก็กรอกโค้ดไม่ค่อยทันนะ นี่นะครับ เราก็วางไปเลยนะครับ โค้ดก็จะเป็น FIRS แล้วก็ TBLOOD นะครับ ก็คลิกเพิ่มไปเลยนะครับทุกคน ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูโค้ดของเรากันเลยนะครับทุกคน นี่นะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะทุกคนนะทุกคน คูปองนี้นะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ ใช้ได้แค่วันนี้นะครับ วันที่ 27 วันเดียวนะครับ หลังจากกรอกโค้ดนะครับ ลูกค้าจะได้รับคูปองส่วนลด 65 บาทนะครับ แล้วก็คูปองนี้ใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 บัญชี AirPay นะครับ ต่อ 1 เครื่องนะครับ คูปองนี้สามารถใช้ได้เมื่อทำรายการขั้นต่ำอย่างน้อย 99 นะครับ ก็คือเราจะซื้อแบบ 99 2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมเงินเข้าไปในบัญชี 99 บาทดูนะครับ 99 บาทนะครับ แล้วก็ผมจะลองเติมดูนะครับ ว่ามันจะให้เงินคืนมา 65 บาท แล้วคูปองนี้ยังเหลืออยู่ไหม ถ้าเหลืออยู่เราก็สามารถเติมได้อีกนะครับ มันก็จะเป็น 600 กว่าเพชรพอดีนะครับ เรามาลองดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เติมเงินเข้ามาในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน สังเกตยอดเงินบน ซ้ายมือนะครับ นี่นะ ซ้ายบนนะครับ 99 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเติมดูนะครับ นี่นะคูปองที่เรากรอกไปนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองไปเติมดูนะครับทุกคน นะครับ เราต้องไปผูกบัญชีก่อนนะครับ คลิกลงทะเบียนนะครับทุกคน มันก็จะเด้งมาที่หน้า AirPay นะครับทุกคน เรากดยืนยันนะครับทุกคน พอเรายืนยันเสร็จนะครับ เราก็กลับไปที่เกมนะครับทุกคน นี่นะ พอเรา ลงทะเบียนคลิกลงทะเบียนเสร็จนะครับ ให้เราคลิกมาตรงที่เติมเพชรนะครับทุกคน แล้วก็คลิกไปที่เติม จำนวน 99 บาทนะครับ ก็รอก่อนนะครับ ให้เราคลิกมาที่ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกบัญชีนั้นนะครับ บัญชีที่เราทำการ เพิ่มนะครับ นี่นะครับ เราต้องไปเพิ่มบัญชีใน Google ก่อนนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็คลิกซื้อเลยนะครับ ชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะ เพจเราก็จะขึ้นแล้วนะครับทุกคน แล้วทุกคนก็ไปเดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่ AirPay นะครับ นี่นะครับ พอเรามาดูที่ AirPay นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณได้รับGoogle Pay นะครับ ส่วนลด 98 บาทนะครับ สำหรับ Google นะครับ ใบที่ 2 ใช้ได้เลยนะครับ เราไปอ่านรายละเอียดนะครับ <coughs> นี่นะครับ ใบที่ 2 นะครับ คูปองนี้สามารถใช้ รับส่วนลด 98 บาทนะครับ คือเราก็จะเติมมา 99 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนลดมา 98 บาทนะครับ คือเราต้องเติมเงินเพิ่มอีกนะครับ เพื่อให้เงิน ของเราเป็น 99 บาทนะครับ อันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เงินของเราก็จะเป็น 99 บาทแล้วนะครับ เติมไป34 บาทนะครับทุกคน จากนั้นให้เราไปที่เติม เกมของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็คลิกเติมเหมือนเดิมนะครับทุกคน แล้วเราก็คลิกซื้อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ซื้อสำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวเพชรก็จะเข้านะครับทุกคน เราต้องรอเพชรเข้านะครับทุกคน ต้องรอเพชรมันเข้านะครับ ตอนนี้เพชรยังไม่เข้านะ เดี๋ยวเราไปดูเงินของเราก่อนครับ นี่นะครับ เงินของเราก็จะเป็น 98 บาทนะครับ จากเมื่อกี้ 99 บาทนะครับ เราก็ได้เงินคืนมานะครับ 98 บาทนะครับ ก็เท่ากับว่านะครับ เราใช้เงินไปทั้งหมด 99 บวก 34 นะครับ 133 บาทนะครับ แล้วก็ เราได้เงินคืนมา 98 บาทนะครับ นี่นะครับเท่ากับเราใช้เงินไป35บาทนะครับทุกคน แล้วเราก็ได้เพชร650เพชรนะครับเดี๋ยว เราไปดูที่เพชรนะครับตอนนี้เพชรยังไม่เข้านะครับทุกคน น่าจะต้อง รีเกมนะครับ นี่นะครับเพชรก็จะเป็น625เพชรแล้วนะครับทุกคน แล้วก็เราก็ต้องมารับเพชรที่ตรงนี้อีกนะครับทุกคน นี่นะครับเราทำรายการ เติมเพชร ด้วยเงิน99บาทนะครับก็คือเติม300เพชรนะครับ เราก็จะได้รับเพิ่มอีก30เพชรนะครับทุกคนเราก็คลิกรับสิทธิ์ไปเลยครับ ทำไมมันว่าสิทธิ์เราไม่พอล่ะครับทุกคน ทั้งที่เราก็เติมไปแล้วนะทุกคนนะ เอ้ามันเป็นอะไรครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราก็ได้เพชรมาตั้ง625เพชรนะครับทุกคน นี่นะ <coughs> เสียงผมก็จะไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับ625เพชรนะครับ ก็นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้ามีโค้ดหรือไอเทมอะไรนะครับผมก็จะมา ทำการกรอกให้ดูนะครับแล้วก็จะทำให้ดูว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ